เอานกมาแล้วนกมาแล้ว เอาแจวครับ เอาโดดบ้างโดดบ้างเพื่อนอยู่บนหัว โดด พลึดว้า ว้า แน่นอนเว้ยทีมชาติเลยตะกร้อเน็ต ว้า โดดบ่อยวะเขาเรียกอะไรไม่รู้ นั่นแน่ โน่นเพื่อนอยู่บนหัวเนาะ ตรงเอาตรงเอา ว่าตะกร้อเน็ตตีลังกากับหลังหน้าดีนะ เออโดดแล้วลงมาครูมาเรียกก็ อุ่นใจหน่อย พอได้แล้วไหมอาจารย์แดง พอได้ยังอ่ะ อาจารย์ลัก อาจารย์ที่เล่นนกดิน อาจารย์ไม่เอาไปปล่อยหรอกเพราะไปปล่อย ตายแน่นอนขนาดนกพะเนียดหัวขาดเป็นสิบแล้ว นี่แน่ น่าสงสารเอาโดดจะพืชนี่โดดจะไปหรือว่ายังไงนี่ เอาโดดแล้วต้องขันด้วยดิเออ โดดแบบนั้นเหมือนกับจะหนีเราเราไม่เข้าใจเนาะ กูกูด้วย อ๋อเพื่อนอยู่บนหัวไรแรงเอาออก โดดตับพืช อ๋อ เร็วเปิดชมงาน โดดเอง ว้าทีนี้บินพ้น <laughs> ปาไปแล้ว บินไม่ขึ้น มา บินอย่าบินหลายชั้นแรงมาเข้ามา นี่